เอากันสามเป้าถ้าเธอชนะฉันแม้แต่รอบเดียวได้ฉันจะยอมไปนั่งตรงที่สัมภาระ
พูดจริงเหรอเนี่ย
อืม
นี่รู้จักหลักความน่าจะเป็นปะเนี่ยชนะสามตาติดนี่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะรู้เปล่า
อืม ไม่เคยแพ้เป่ายิงฉุบมาก่อนเลยนะ
ไม่ปกตินี่มันไม่ปกติชัดๆขี้โกงอ่ะขออีกรอบมาตัดสินกันอีกรอบเถอะนะ
จริงใช่ไหมรอบสุดท้ายจริงๆนะ
เอาละเข้ามาได้เลยเป่ายิงฉุบ ทำไมอ่ะ
ฉันน่ะไม่เคยแพ้เป่ายิงฉุบกับใครตั้งแต่เด็กแล้วล่ะนะ
ทำไมนิสัยงี้แบบนี้ไม่นับขี้โกงนายโกงแน่ๆต้องใช้กลโกงอะไรแน่ๆนี่นายเกิดมาพร้อมความสามารถพิเศษแบบนั้นอย่างนั้นเหรอถ้างั้นตัวฉันที่เป็นของขวัญจากพระเจ้าที่วิ่งติดตัวมาก็ถือเป็นโมฆะโมฆะส่งฉันกลับไปเลยส่งฉันกลับไปสวรรค์เดี๋ยวนี้เลยนะไอ้คนขี้โกงนี่
หา ไอ้อย่าเครื่องกรองน้ำนี่จะบอกว่าฉันมีพลังพิเศษเป็นแค่การชนะเป่ายิงฉุบเนี่ยนะนี่เธอบ้าหรือเปล่าเป่ายิงฉุบมันจะทำให้ฉันจัดการ monster ได้ยังไง
ก็ดูนายสิ
และที่น่าโมโหที่สุดคือที่เธอเรียกตัวเองว่าเป็นของขวัญจากพระเจ้านั่นต่างหากเล่านี่เธอล้อฉันเล่นอยู่เหรอของขวัญจากพระเจ้าอะไรถ้าเกิดฉันสามารถส่งเธอกลับไปเพื่อแลกกับพลังพิเศษฉันคงทำไปตั้งแต่ปีมะโวแล้ว เยอะ
ทำไมถึงพูดอะไรแบบนั้นออกมาล่ะเธอเธออย่าดึงหน้าฉันเถอะนะ
อะไรล่ะ เฮ้ยอะไรนักหนาฮะเฮ้ยหน่อย